ข้อดีคือ เวลาไปสนามบินที่มันไกลๆอ่ะมันไม่ต้องปวดขาไม่ต้องเมื่อยถอยหลังยังไงกดถอยหลังนี้ รับน้ำหนักได้กี่กิโลได้100 กิโลนะครับ เดินหน้าเร็วไหมเร็วมากเร็วมากเห็นไหม ถอยหลังได้ด้วยนะครับเป็นถอยหลังได้ด้วย รีวิวเสยเราไป อย่างนี้เลยนะครับ ชึบ ชึบ แล้วเวลาเก็บล่ะเวลาเก็บมันก็จะหุบได้ เวลาเก็บมันก็จะหุบอย่างนี้ได้ ชึบ เก็บชึบ ชึบแล้วก็ปกติเลยนี่เลยนะครับ นี่เลยเห็นไหม ง่ายไหม ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้หลายสิบกิโลเลย ปักตะกร้าเลยบอสโอเค มาใครอยากได้ยาดมกดหัวใจให้หน่อย วันนี้ทำผมหล่อนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยผมเดิมผมเลยผมเดิมตั้งแต่ ตะเกาตะเกาเลยตะเกาตะเขาเลย ผมเดิมตลอดเลยนะครับผมทรงเดิมตลอด เนี่ยไม่ทำอะไรเลยผมเดิมตลอดเลยนะครับ โอเค FC อยากได้ยาดมเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปักตะกร้าให้นะครับปักตะกร้ายาดม ฟินแหง79 บาทนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยพื้นตะกร้าให้ใครกดได้กดทานเอาไปเลยมาแล้ว มาแล้วยาดมมาแล้วยาดมกดไปเลย79 บาทกดไปเลยนี่ ยาดมยังไงล่ะ ยาดมฟินแหงมาแล้วจ้า ตอนนี้กำลังฮิต มา79 บาทเท่านั้น เจ็บสวงโอ้ยเจ็บสวงโอ้เจ็บสวงเจ็บสวงเจ็บสวง เจ็บสวงเจ็บสวง นั่งไปก่อนนะพิธา79 บาทครับยาดมฟินแหงยาดมสมุนไพรตราฟินแหง ดมแล้วเซาคันใครคันคันเอาไปดมใครอารมณ์เสียเอาไปดม ใครอยากหายคันเอาไปดมใครอยากเซาเคียว ใครมีเพื่อนที่เคียวเคียว เอาคันแหงไปช่วย ผมไปทำยาผมอันนี้เป็นกลิ่นแรกเนาะฟินแหงฟินแหงเป็นกลิ่นแรกก่อนกลิ่นต่อไปจะเป็นกลิ่นคันแหง จากฟินแล้วเป็นคัน ไหนๆมันก็อยากได้คันแหงแล้วผมจะทำสองกลิ่นเอากลิ่นฟินแหงก่อนดมแล้วฟินกับดมแล้วคัน ดม <laughs> ดมแล้วฟินกับดมแล้วคันแต่อันนี้ดมแล้วฟินเพราะนี่คือยาดมฟินแหง ยาดมฟินแหง เห็นปะล่ะ เก๋ปะล่ะ แต่คนมันอยากให้มีมันอยากให้มีคันแหง อยากคิดถึงจะหายไหม หายครับกดตะกร้าให้น้องก่อนนะครับหายแน่นอนนะครับพี่ ยาดมผมอ่ะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าคันอึจบเจือ ดมแล้วมันจะแบบว่า อ๋อมันจะให้อัปรา กดไม่ได้พะนะโอ้ยอยู่ไหนนี่อยู่เยอรมันหรอ พี่อยู่ไหนจ๊ะ ยาดมฟินแหงกดได้เลยจ้า เบิ่งอยู่ใส่บุนี่มันเบิ่งอยู่ไหนบุ ขึ้นบ่พี่น้องขึ้นบ่ ตะกร้าขึ้นบ่ ตะกร้าค่อยขึ้นบ่พี่น้อง ตะกร้าค่อยขึ้นบ่ บ่เครียดบ่คมบ่จมอีหยัง กดหรือยังครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดเด้อ กดแล้ว หอมครับพี่น้อง หอมมาก เจ้าหน้าที่อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัว โอ้ยหอม แล้วอยู่บ้านเลยนะมีแต่คนอยากได้ยาดมฟินแหง มันดังมาก ยาดมผมคือมันดังมากตอนเนี้ยดังจริง แบบ สะใภ้อาหรับอะไรอย่างนี้แบบโอ้โหพากันอยากได้แบบสุดๆแล้วพากันญาติกันสุดฤทธิ์ ยังไม่ง่วงหรอยังไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเลยผมขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้ตี 4บ้านเรา ผมขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้ตี 4บ้านเราอ่ะคิดดูดิ79 บาทนะครับ ดมดีมาก กระปุกละ79 บาทต่อ ออดิชั่นผ่านแล้วเจอกันนะครับบอส <gasps> จริงเหรอฮักเลอร์ เธอเคยมาเป็น host ที่ของฉันอยู่ใช่ไหมทำไมเธอเคยเห็นหน้าเธอวะ เธอเคยมาเป็น host ร้านฉันไหม เธอเคยเป็นผู้ชมร้านฉันไหมเอ้ยเธอเคยเป็นผู้ชมร้านเธอเคยเป็น host ร้านฉันไหม เคยเป็นใช่ไหมนี่ อยากไปมากแต่พ่อเยอะเสียดาย พ่อเยอะเหรอ พ่อแปลว่าอะไร ตำรวจเหรอ บ่มีดอก บ่มี ตำรวจบ่มีแล้วเบิดแล้ว กดตะกร้าได้นะครับ ผมจะไปเช็ดหน้า เดี๋ยวนะครับ เช็ดหน้าเช็ดตาก่อน เจ้าจะอาบน้ำไปให้พระผู้สาวได้ดมทางบาเล่นได้ดมพิบาลฟินแลนด์ ผู้สาวบาเลนจะได้ดมเมื่อไหร่ยัง เซ็ตหน้าก่อนนะ กดกันแตกแตนมากจริงเหรอฮะ ยาดมฟินแหง79 บาทนะครับ อันนี้ฝั่งที่เป็น makeup นะครับจะให้ดูหน้าอันนี้หน้าไม่มี makeup อันนี้ก็จะเป็น มี makeup เห็นไหมนี่ makeup เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ makeup นะนี่เห็นไหม อันนี้คือ makeup ที่เป็นคราบๆวัดตลบชื่อ อาจจะบระเฮ อาจจะบระเฮจะบระฮะ เนี่ย หน้า makeup นะครับอันนี้หน้า อันนี้ makeup อันนี้หน้าธรรมชาติแต่ว่าอันนี้เช็ดออกแล้ว อยู่เกาหลีรอ2 อัน ตะกาข่อยคือบ่มีพี่น้อง มีบ่เขาสร้างกันทึมทำทึมทำอยู่ว่า เป็นอย่างคือแต่บ่มีนะ สเต็ปอยู่ที่นี่ต้องแบบ ลงไปถ่ายรูปกับ FC ก่อนว่าสั่นเพิ่นมา ลงไปถ่ายรูปกับ FC อยู่ร้านก่อนแล้วค่อยขึ้นคอนเสิร์ตนะ ก็จะอาบน้ำตะเวน ถ้าบาเลนมาซื้ออยู่ที่ร้านตะวันแดงของไอ้ตะวันแดงอ่ะบาเลนได้เลยนะผับบาเลนได้เลยนะมีขาย ผับบาเลนมีขายนะครับ คนเกาหลีจะไม่มีตะกร้าพะนะ เสียใจจัง เสียใจเละเสียใจหลายนี่ ตัวจริงหล่อมากขอบคุณนะครับเห็นอยู่ไหนอะพี่ เห็นอยู่ใส่ เจ้าเห็นข่อยอยู่ใส่คุณพรี คุณพริมพรี บ่เครียดบ่คมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายหลาย เดี๋ยวจะไปตะบันแดงครับคืนนี้เจอกันนะครับพี่คนหล่อ ผู้บ่าวไทยในบาลีออกมาหาค่อยหน่อยเด้อ ตอนแรกลงสนามบินโดฮา นึกว่ามาดีใจมากครับลืมลูกศิษย์ป่าวะ รูดแล้ว เล่นกี่ทุ่มเนี่ย เล่นประมาณ ตี 4บ้านเรา6 ทุ่มบาเรน6 ทุ่มบาเรน คำคลิปใน17อ๋อ คำคลิปไอเด็กที่มาต่อไอ้นั่นหรอต่อคิวเซเว่นหรอ อันนั้นเรื่องจริงนะ ไม่ได้คอนเทนต์ เรื่องจริง เรื่องจริงนะครับพี่ อยากได้ผัวฝรั่งอยากจะนั่งเครื่องบิน อันจะกิน อยากจะกินเบรกฟาสต์ เชื่อไหมว่าดูตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์เชื่อครับ ผมมีน้ำกินนะเดี๋ยวผมโทรเอาน้ำกินก่อน อยากกินน้ำ
ฮัลโหลค่ะบอส
อันห้องมีน้ำกินบ่ลูก
มีค่ะ
เอาไม่บอลในบอลไม่น้ำกินบอลเอามาจากขวดในลูก
อยู่ห้องไหน
704ว้ายเขาเรียกหัวซ้ำจ้ะ
โอเคค่ะ
ก็ว่ากันไปล่ะพี่น้อง บ้านเขาจะม่วงหรอนี่ เที่ยงคืนหรอปะจ๊ะ กรุงเทพ5 ทุ่มแล้ว ถ้าใครยังไม่นอนรอดูไลฟ์สดที่ช่องโตเกียวนะครับ ช่องโตเกียว เราจะดูเจ้าเราดูเจ้าเด็กน้อยนี่เป็นตาฮักเราก็ดูอะไร เขาก็เรียกหูเรียกขอยว่า704พะนะโอ้ยเนาะ แอบมาหาแน่ขึ้นเพราะอะไรหรอกเขามีอันนั้นล็อกอยู่ แอบมาตึกอ้าหนูแน่ มาดมยาดมขั้นแห้งโอ้ยฟินแห้งแน่ มาดมคันแห้งนะจ้า79 บาทรัวๆจ้ะพี่จ๋า79 บาทรัวๆจ้ะพี่จ๋า มาแย่หนูเนี่ยจ้าพี่ หนูมาถึงแย่มาด่วนแล้วปีนึงแล้วจ้า ลูกสองคนบริแง่ปีนึงแล้วเฮ็ดจังไหนดีนะ ทำยังไงดีนะ ช่วยคิดแน่ดูดูเดี๋ยวเร็ว ช่วยคิดแน่นะ ทำยังไงดีนะ ทำอะไรยังไงดีนะโอ้ยเป็นเคิร์ฟอยู่ คิ้วอันนี้กันมาจากเกาหลีนะนี่ อันซุ่มเกาหลีกันคิ้วให้ เกาหลีกันคิ้วให้ มาแล้ว น้องอันนั่นอันนี้ ทำ โอ้ thank you โอ้ย3 ขวดแล้วนี่ ทั้งหลาย ขอเพลงจีบผมเนี่ย เพลงอะไรวะ เพลงอะไร ขนตาคืองอนแถวสัน หนูเป็นจะเทยนะพี่เนาะ หนูเป็นจะเทย ขวดยาดมสีฟ้านะครับผมทำไม่เหมือนใคร ไม่ค่อยมีคนทำยาดมสีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยยาดมสีฟ้าใครทำก่อนคนนั้นได้ก่อนนะครับ ขายดีให้ ยาดมนี่นะ อยากเป็นยาดม จริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตคนเรามันก็เลือกเกิดไม่ได้หรอก ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาอยู่อย่างนี้ จริงๆแล้วอ่ะเมื่อประมาณ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ผมน่ะว่าจะเลือก จับไมค์ จะไปทำแบบ เบื้องหลังโดยตรง แต่ทีเนี้ยมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะทำไปแล้ว แล้วมาอยู่ขอนแก่นเป็นโตเกียวมิวสิกก็ว่าจะเป็นผู้บริหารเลิศๆแต่เขาก็ให้ผู้บริหารร้องเหมือนเดิม ข่อยมักไม่บอกเจ้าว่า ข่อยมักเว้าที่เจ้าว่า กดติดตามมาหน่อยครับ 1,000 คนกดติดตามให้หนูหน่อยพี่ ถ้าบุญร้ายเจ้าสนับสนุนข่อยแนวสันโซล่ากีตาร์หวาน เจ้ายุดใส่ คนเบิ่งก็ขึ้นเบิ่งพันเดียวหนึ่งมันเดือดหรอที่บ้านเฮาปกติคนดูผมเป็นแฟน4-5,000นะนี่ เราเป็นคนดังนะ มันดึกก็หรอบ้านเรามันดึกมันนอนกันแล้วหรอ คนเบิ่งก็มีพันเดียวหนึ่ง เขาดังระดับโลกขนาดนี้ ข่าวออกทุกมือขนาดนี้ คนมัน1,100หนึ่ง ไม่เป็นไรพันเอกก็ดูได้โอเค ได้อยู่ ได้แล้วอะไรหรอก <laughs> ไม่แจ้งเตือนเนาะ แต่ว่า เขาเป็นดาราคนเมืองเขาหน่อยแท้ ปกติคนดูเราต้อง4,000 5,000 3,000 5,000เราดังระดับประเทศระดับโลกขนาดนี้ นักร้องระดับอวกาศยังรู้จักเราเลย บอกให้มันแคปไปด่าเขาอะนะ อุ้ย พี่น้อง ไม่ค่อยจะแจ้งเตือนเลยจังหวะ มันปิดไหมเป็นเพราะเรามาอยู่เมืองนอกไหมเกี่ยวไหมวะ เป็นเพราะเรามาอยู่เมืองนอกไหม เป็นเพราะเขาอยู่เมืองนอกบ่ เกี่ยวไหมนี่ เกี่ยวไหมนี่ สีนอนเรียนจะมากันจะกินเนี่ย อะไรเนี่ย ออเดอร์2แล้วก็ปลูกส่งบาเรียนแล้วครับ 2แล้วปลูกไหนพี่ อยู่ไทยก็ไม่ค่อยแจ้งเตือนหรอ จริงหรอ ปองลายนะนี่ รีวิวยาดมหน่อย กลิ่นจะเหมือนอีปื้อ กลิ่นจะเหมือนอีปื้อ 1,100 คนกดติดตามผมไว้ยัง อย่าลืมซื้ออินทผลัมกลับบ้านนะ บัวคานหอบ ซื้อไปก็ไม่ได้กินอินทผลัมมานะ อีหลี เอาเงินไปฝากคณาผู้ละร้อย <laughs> โอ้โหคนสั่งสินค้าเยอะมากเลย บอสจะโดนปิดกันตีผมก็แอบคิดอยู่ผมจะปิดกั้นไหมนี่ ทำไมมันไม่แจ้งเตือนอะไรวะงงไปหมดเลย ปกติผมดูเป็นแสน <laughs> ปิดโหลดให้มันปิดกันมาโหลด ปิดไปเลย จะดูแล้วจะดูดำดูแดงกัน ฉันเป็นลูกพี่มาร์กนี่ ฉันไม่ใช่ลูกพี่จีนนี่ เธอไม่รักฉันใช่ไหม แต่ฉันรักเธอนะ I love you I love you TikTok I love you I so sweet with you ขอหัวใจแสนดวงหน่อยเอา ขอหัวใจแสนดวงหน่อย กินสมุนไพรไหมสมุนไพรครับ ฟินแรงไม่ใช่คันแรงนะฟินแรง ขอหัวใจ100,000 ดวง เร็ว หัวใจแสนดวงได้ไหมล่ะ โอ้ยไปทัวร์น้องใครก็ได้ พอได้บอกพอได้ว่า กดตะกร้าได้เลยนะครับยาดมฟินแรงนะครับ